นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกมิใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดกห้าร้อยชาติ อศาสตมนชาดก ในวัฏสงสารที่เราเวียนว่ายเกิดดับตามกฎแห่งกรรมอันเป็นธรรมดานี้ มิมีผู้ใดที่สามารถหลุดพ้นบ่วงกรรมนี้ได้เลย พุทธกาลสมัยหนึ่ง ซึ่งธรรมอุทกจากพระบรมศาสดายังไหลรินหล่อเลี้ยงเวนยสัตว์ผู้ทุกข์ยาก ณ พระเชตวันมหาวิหารการนั้น มีภิกษุสงฆ์ผู้ตกทุกข์ด้วยเหตุจากอิสตรีเข้ากวนกิเลสมิให้ดื่มด่ำธรรมรสได้ดุจเดิม กิเลสจากหญิงนั้นทำให้บุตรแห่งพระสมณะโคดมรูปหนึ่งมิเป็นอันบำเพ็ญภาวนา
เฮ้ย เหตุใดใจมันจึงรุ่มร้อนเช่นนี้ หลับตาคราใดก็เฝ้าเห็นแต่ความงามของน้อง ทำยังไงนะ ใจเราถึงจะสงบลงได้สักที เฮ้ย
แม้ภิกษุรูปนี้จะเคยฟังเทศนาธรรมมิให้หลงไหลในกาม อันประกอบขึ้นด้วยรูป รส กลิ่นเสียงมาหลายครั้งหลายหน แต่มาถึงบัดนี้กลับหลงลืมไปหมดสิ้น ความเวทนานี้ประจักษ์ขึ้นในข่ายพระญาณองค์จอมไตร ทรงปรารถนาให้พระภิกษุนั้นพ้นภัยจากวัฏสงสาร จึงกำหนดให้เข้าเฝ้าณพระคันธกุฎี
ดูก่อนภิกษุ สีหน้าท่านช่างเศร้าหมองยิ่งนัก เรารู้ถึงการเป็นทุกข์ของท่าน
องค์ศาสดา โปรดช่วยกระผมให้เห็นทางสว่างด้วยเถอะครับ
ขึ้นชื่อว่าหญิง ย่อมเป็นสิ่งก่อกวนพรหมจรรย์ของเพศสมณะ ผู้ตั้งใจบำเพ็ญเพียรเสมอ ในอดีตชาตินั้น บัณฑิตก็เคยแสดงให้รู้แจ้งถึงอันตรายจากกิเลสในใจหญิงมาก่อน
จากนั้นพระพุทธองค์ก็ทรงระลึกชาติขึ้นด้วยบุพเพนิวาสานุสติญาณ ชาดก ชายแดนแคว้นกาสีครั้งโน้นมีบุตรชายในครอบครัวพราหมณ์ผู้หนึ่งเติบโตเป็นหนุ่มขึ้นท่ามกลางการดูแลอย่างหวงแหนจากผู้เป็นพ่อและแม่
หนักไหมจ้าลูก ค่อยๆเดินไปนะ ให้พ่อกับแม่ช่วยไหม
ไม่เป็นไรจ้ะแม่เสียทรัพย์ซื้อให้ก็เป็นพระคุณมากแล้ว
เออเดินดีๆลูกเดี๋ยวจะหกล้มบาดเจ็บเอาได้นะ
บุตรพราหมณ์เป็นชายหนุ่มรูปงามฐานะดีและมีภูมิรู้จึงเป็นที่หมายปองของสตรีทั่วไปและการที่เขายังอยู่ในวังวนของกิเลสจึงทำให้รู้สึกชื่นชอบในหญิงสาวที่เข้ามาหลงไหลตัวเขาเช่นกันซึ่งนางพราหมณีผู้เป็นแม่ต้องคอยกำลาบห้ามปรามอยู่มิเคยเว้น
แม่ผู้หญิงคนนี้มาอีกละ เป็นผู้หญิงยิงเรือแท้ๆ ไม่รู้จักรักนวลสงวนตัว มาหาผู้ชายอยู่ได้ไม่เว้นวัน เข้าไปในบ้านเลยลูก อย่าไปเสวนากับแม่พวกนี้เลย
ท่านแม่แต่น้องนางคนนี้น่ารักดีนะลูกอยากคุยกับเธอ อาฮ่าดีจังวันนี้ไม่มีแม่มาคุมโปรยเสน่ห์ได้เต็มที่เลยเรา
อุ๊ย มีผู้ชายหน้าตาดีมองมาทางเราด้วยอ่ะ นั่นแน่ หรือว่าเขาแอบชอบเรานะ ผู้ชายอะไรก็ไม่รู้หล่อหล่อสูงเท่บาดใจ
คนนี้ก็สวยคนนั้นก็น่ารักโอ้ยไม่รู้จะเลือกใครดีเมื่อไหร่จะได้แต่งงานกับเขาสักทีฮ่าเกิดมาเป็นคนหน้าตาดีเนี่ยมันลำบากใจจริงๆ
แม้บุตรชายจะใคร่แต่งงานมีเหย้ามีเรือนเพียงใดแต่พราหมณ์บิดามารดากลับไม่ให้การสนับสนุนเลยท่านทั้งสองอยากให้บุตรชายครองเพศบรรพชิตยิ่งกว่าสิ่งไหน
ลูกรัก พรหมโลกอ่ะเป็นที่หมายสูงสุดของมนุษย์ทุกคน ที่นั่นน่ะเป็นที่อยู่ของเทพยดาผู้บริสุทธิ์ เราอยากให้ลูกบำเพ็ญบารมี เอาดีทางธรรมนะลูก
พ่อเองก็เห็นด้วยกับแม่ ธรรมะจะทำให้ลูกเห็นทางสว่างของชีวิต หลุดพ้นจากบ่วงกรรมได้
เมื่อบวชแล้วพอสิ้นอายุไขจากโลกนี้ เจ้าก็จะได้ไปเกิดในพรหมโลกนะจ๊ะ เจ้าเชื่อแม่เธอ เปลี่ยนความคิดที่จะแต่งงานมาออกบวชเถอะนะ
<laughs> เป็นนักบวชแบบนี้หรือท่านแม่ลูกยังหนุ่มยังแน่นขอลูกเอาดีทางโลกก่อนเถอะจ้ะ
อืมดีเหมือนกันหากเจ้าจะเอาดีทางโลกเพราะก่อนที่จะครองเรือนเจ้าต้องรอบรู้ศิลปศาสตร์ทางโลกก่อนเจ้าจึงจะเป็นสามีที่ดีได้
เมื่อท่านพ่อเห็นว่าควรเป็นแบบนั้นข้าก็จะไปเรียนที่สำนักอาจารย์ที่สาปาโมกพ่อและแม่คิดเห็นเช่นไร
พ่อกับแม่เห็นดีด้วย
เจ้าไปเถอะ
เมื่อผู้เป็นพ่อกับแม่ไม่สามารถพูดให้บุตรชายเปลี่ยนความคิดที่จะแต่งงานได้จึงออกอุบายบุตรชายไปศึกษาหาความรู้กับอาจารย์โดยหวังว่าอาจารย์จะช่วยสอนให้ลูกเห็นทางธรรม
จงเลือกเรียนกับอาจารย์ที่ยังโสดอยู่นะลูก ท่านจะได้มีเวลาสอนได้มาก เจ้าจะได้จบโดยเร็วนะลูกนะ
ฮ่าต้องรีบเรียนรีบกลับเราจะได้กลับมาแต่งงานกับน้องหญิงคนสวยเร็วๆ
บุตรพราหมณ์เดินทางสู่ทิสาปาโมกอยู่หลายวันก็พบกับอาจารย์คนโสดตามที่มารดาสั่งไว้จึงได้ฝากตัวเป็นศิษย์และเริ่มเรียนวิทยาการจากอาจารย์ตั้งแต่วันนั้น วันเวลาผ่านไปชายหนุ่มรูปงามบุตรพราหมณ์ได้เรียนจนสำเร็จวิทยาการตามกำหนดจึงรีบอำลาอาจารย์กลับบ้าน
จำเริญรุ่งเรืองเถิด เมื่อเจ้าได้เป็นใหญ่เป็นโตแล้วก็อย่าลืมอาจารย์นะ โชคดีไปดีมาดีนะ
ศิษย์ขอกราบลาศิษย์จะรำลึกพระคุณอาจารย์เสมอ
ไรเนี่ย มาทีหลังจบก่อนเราอีก เรียนมา สามสิบ ปีแล้วยังไม่จบสักที ถ้าเป็นมหาวิทยาลัย คงโดน retire ไปแล้วเรา
บุตรพราหมณ์ใช้เวลาเดินทางไม่กี่วันก็มาถึงบ้านเกิดเมืองนอนแต่เมื่อพรรณนาถึงวิชาทั้งหมดที่ร่ำเรียนมาท่านทั้งสองกลับยังไม่พอใจ
เจ้าไปเรียนตั้งสามสี่ปี มีแค่นี้หรอกหรือ
โธ่นี่ก็ตั้งมากมายแล้วนะท่านแม่คิดว่าลูกเรียนมาหมดครบถ้วนแล้ว
ครบถ้วนแล้วหรือ เออ แล้วอศาสตรมนต์ล่ะ เจ้าเรียนมาหรือยัง
มีด้วยหรือท่านแม่ข้าไม่เห็นอาจารย์สอนให้ข้าเลย
อศาสตรมนต์เนี่ยเป็นวิชาพิเศษที่น้อยคนนักจะได้เรียนรู้ ลำพังศิลปศาสตร์ทั่วไป ใครๆก็ย่อมเรียนรู้ได้ แต่จะมีใครสักกี่คนล่ะ ที่รู้อศาสตรมนต์บ้างเล่า แม้แต่ชื่อมนต์บทนี้ บางคนก็ยังไม่เคยได้ยินด้วยซ้ำ
โอ้ท่านแม่ลูกมิได้เรียนบทนี้เลย
อาจารย์ก็คงเห็นว่าลูกรีบร้อนอยากกลับมาประกอบการงานมีเหย้ามีเรือนกระมัง จึงได้สอนเฉพาะวิชาที่จำเป็นแก่การเลี้ยงชีพให้ แต่แม่ว่ายังไม่พอดอกเจ้า เพราะอาสาตมนต์เป็นวิชาที่สำคัญมาก ควรอย่างยิ่งที่เจ้าจะต้องรู้
โอ้ยนี่ลูกต้องกลับไปเรียนศาสตร์มนต์จากอาจารย์อีกแล้วเหรอโธ่เมื่อไหร่ลูกถึงจะได้แต่งงานหรอท่านแม่
แต่ชายหนุ่มก็เดินทางไปหาอาจารย์ยังสำนักทิสาปาโมกเมืองตักกศิลาอีกครั้งแต่ปรากฏว่าอาจารย์ได้พาหญิงชราที่มีพระคุณเคยเลี้ยงดูท่านเข้าไปอยู่ในป่าเสียแล้ว
โอ้ย เจ้าน่ะมาช้าไป อาจารย์เนี่ยได้พาหญิงม่ายตาบอดไปอยู่ที่ชายป่าด้านนู้น ถ้าเจ้ายังจะไปหาอาจารย์ก็รีบเข้าไปเถิด มืดค่ำลงจะลำบาก
อะไรกันเนี่ยจะเจออุปสรรคอะไรมากมายขนาดนี้
ชายหนุ่มบุตรพราหมณ์เร่งเดินทางผ่านป่าใหญ่เร่งฝีเท้าอย่างไม่ได้รอช้าจนเย็นย่ำสนธยาก็พบอาสมหลังใหญ่
โอ้นั่นอาจารย์ของเรานี่นาโถเอ้ยหลบมาอยู่เสียไกล อาจารย์อาจารย์ครับ
อ้าวศิษย์รักเป็นเจ้าหรือนั่น เข้าป่ามาหาอาจารย์ถึงนี่มีอะไรหรือ มาเถอะเข้ามาคุยกันก่อน
ค่ำคืนนั้นอาจารย์จากทิสาปาโมกกับบุตรพราหมณ์ผู้เป็นศิษย์ก็สนทนาซักถามกันถึงวิชาอศาสตมนต์ที่มารดาของศิษย์สั่งให้มาเรียน
ท่านแม่ของศิษย์บอกให้ศิษย์มาเรียนอศาสตมนต์จากอาจารย์ก่อนแล้วถึงแต่งงานได้
อืม อย่างนั้นดอกเหรอ
เมื่ออาจารย์ฟังศิษย์พูดก็รู้ดีว่าวิชาอศาสตมนต์นี้ไม่มีจริงเลยดังนั้นมารดาของศิษย์คงคาดหวังให้ช่วยในทางอื่น
บุตรพราหมณ์เอ๋ย มารดาของเธอคงไม่อยากให้มีภรรยาเป็นแน่ เฮ้อ เอาละ อาจารย์จะสอนบทเรียนนี้ให้เธอเอง
โอ้อาจารย์รู้จักวิชานี้ด้วยหรือดีใจจังเลยท่านจะสอนวิชานี้ให้ข้าใช่ไหม
ใช่ อาจารย์จะสอนวิชาอาสาตมนต์ให้ก็ได้ แต่เธอต้องดูแลหญิงม่ายแทนอาจารย์นะ
ครับอาจารย์แล้วข้าต้องทำอย่างไรบ้างล่ะ
เจ้าต้องอาบน้ำถูนวดให้ท่านอย่าได้รังเกียจที่สำคัญขณะที่ปรนนิบัติเจ้าต้องพรรณนาความงามของท่านไปด้วยเสมอ
เป็นการพูดปดทำไมข้าต้องพรรณนาความงามของหญิงแก่ด้วยไม่เห็นเธอจะมีความงามหลงเหลืออยู่เลยสักนิด
เอาเถอะนะมันเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะใช้ปรนนิบัติหญิงผู้มีพระคุณของอาจารย์เจ้าทำไปเถอะ นี่ไงหญิงผู้มีพระคุณของอาจารย์เจ้าต้องดูแลนางอย่างดีแล้วอย่าลืมพรรณนาชมโฉมให้นางฟังด้วยนะ
เห็นอย่างนี้แล้วข้าพรรณนาไม่ออกหรอกอาจารย์
เจ้าก็เยินยอไปสมัยอดีตที่ยังสาวของนางสิให้เกิดความหลงปลื้มนางจะได้มีความสุขแล้วสังเกตด้วยว่านางมีกิริยาตอบมาว่าอย่างไรต้องมาเล่าให้อาจารย์ฟังด้วยนะไหนเจ้าทดสอบให้อาจารย์ดูหน่อยสิ
เออเออโอ้คุณคุณแม่ขอรับเมื่อสมัยคุณแม่ยังสาวคงสวยไม่น้อยขนาดอายุมากแล้วเขาความงามยังปรากฏ
ดีมากอย่างนี้แหละกล้ากล้าไว้
เออ เสียงหนุ่มที่ไหนมาชมแม่เนี่ย เสียงเจ้าช่างนุ่มนวลน่าฟังจริงๆ เข้ามาใกล้ๆฉันหน่อยสิ
ยิ่งดูใกล้ๆก็ยิ่งงาม หลังเอยแขนเอยดูยังสวยไม่น่าเชื่อว่าคุณแม่ยังสดใสขนาดนี้ เออ
ทุกวันนี้คราใดที่ปรนนิบัติหญิงแก่ไม่ว่าจะตอนอาบน้ำหรือนวดเฟ้นชายหนุ่มก็จะพรรณนาความงามของเธอให้ฟังมิได้ขาดในที่สุดกิเลสก็เข้ากลุ่มจิตใจหญิงแก่ให้เผลอรักใคร่ชายหนุ่มเข้าจนได้
เธอพูดจริงหรือพ่อหนุ่มฉันงามอย่างนั้นจริงๆหรอฉันทนฟังคำหวานของเธอไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว
คุณแม่ใจเย็นๆก่อนนะครับ
ฉันสวยถูกใจเธอใช่ไหมล่ะเธอต้องการฉันอย่างนั้นใช่ไหมถ้าอย่างนั้นน่ะเรามาอยู่กินกันที่นี่เลยเถอะ
โอ้ยไม่ได้หรอกครับคุณแม่เดี๋ยวอาจารย์ต้องเอาตายแน่ๆ
มันจะอยากอะไรล่ะพ่อหนุ่มเราก็ฆ่าเขาให้ตายสักหมดเรื่องแล้วเราก็อยู่กินกันสองคนอย่างมีความสุข
ผมทำไม่ได้หรอกคุณแม่ท่านเป็นอาจารย์ของผม
ถ้าเธอทำไม่ได้งั้นฉันจะเป็นคนฆ่าเขาเองที่ฉันทำไปก็เพื่อเราสองคนเธอต้องร่วมมือกับฉันนะ
หญิงแก่ตาบอดผู้ถูกกิเลสลุ่มหลงครอบงำคิดวางแผนฆ่าอาจารย์อย่างหน้ามืดโดยให้บุตรพราหมณ์ช่วยทำตามแผนของเธอ
พ่อหนุ่มทำตามที่ฉันบอกแค่นั้นก็พอส่วนที่เหลือเดี๋ยวฉันจะจัดการลงมือฆ่าเขาเอง
เฮ้ย หญิงแก่ช่างโหดเหี้ยมยิ่งนัก เสียแรงที่อาจารย์เคารพดุจมารดา เฮ้ย อนิจจา
ชายหนุ่มเมื่อผละออกมาจากหญิงแก่ก็รีบนำแผนร้ายของนางมาเล่าให้อาจารย์ฟังโดยไม่ได้ปิดบังอำพราง
ฮ่า เป็นไปอย่างที่ข้าคาดไว้แท้ๆ เช่นนั้นเรามาทดลองอะไรกันสักอย่างดีกว่านะศิษย์รัก
จากวันนั้นทั้งอาจารย์และศิษย์ต่างช่วยกันวางแผนลวงหญิงม่ายอย่างแนบเนียน
เราใช้ไม้มะเดื่อนี้วางบนเตียงอาจารย์ แล้วเธอจงขึงเชือกนี้เป็นราวนำทางไปยังห้องของหญิงม่ายนั้นเถอะ
บุตรพราหมณ์จัดการทุกอย่างตามอาจารย์สั่งแล้วออกมาให้สัญญาณหญิงแก่เพื่อให้เธอทำตามแผนที่เธอวางไว้แต่แรก
คุณแม่มาจัดการได้เลยครับอาจารย์กำลังหลับสนิท
หญิงม่ายเมื่อได้รับสัญญาณก็รีบเกาะราวเชือกด้วยแรงเดินที่เหลืออยู่น้อยนิดนางเดินเข้าไปในห้องอาจารย์คนที่นางเคยรักประหนึ่งบุตรพร้อมขวานอันคมกริบ
พ่อหนุ่มอีกอึดใจเดียวเราก็จะทำสำเร็จแล้วเฮ้ยโอ้ยเหนื่อย
เมื่อเดินสุดราวเชือกตามแผนนางก็เงื้อขวานฟันลงที่เตียงอาจารย์สุดแรง
ว้าย อะไรกันนี่ทำไมถึงกลายเป็นขอนไม้ไปได้ล่ะ โอ้ยโอ้ยดึงไม่ออกเอ้ยเอ้ยโอ้ยเหนื่อย
เธอเห็นโทษของความลุ่มหลงแล้วหรือยัง โดยเฉพาะสตรีเพศ อันเป็นดุจไฟที่เผาไหม้ทุกสิ่ง
โหยน่ากลัวจังขนาดแก่แล้วนะเนี่ย
เมื่อรู้ตัวว่าถูกอุบายหญิงม่ายก็ตกใจจนลมสว่านตีขึ้นหน้ามืดหงายหลังล้มลงทันที
โอ้ยทั้งเจ็บทั้งอายเออเป็นลมดีกว่า
หญิงม่ายตาบอดล้มลงแล้วก็ไม่ได้ลุกขึ้นมาอีกเพราะหมดอายุขัยบุตรพราหมณ์ได้ช่วยอาจารย์ปลงศพผู้มีพระคุณแล้วก็อำลากลับบ้าน
ไม่น่าเชื่อว่ากิเลสจะทำให้คนเป็นไปได้ถึงขนาดนี้ น่าเศร้าจริงๆ
ฮ่าไปดีเถอะท่านแม่ เธอจงรู้ไว้เถิด วิชาอศาสตรมนต์นี้ไม่มีจริงหรอก เป็นเพียงอุบายที่มารดาของเธออยากให้เห็นโทษของหญิงที่เป็นศัตรูของการบวชเท่านั้น
เป็นอย่างนี้นี่เอง ขอบคุณอาจารย์ที่ช่วยชี้ให้ศิษย์เห็นทางธรรม
อีกไม่นานต่อมาบุตรพราหมณ์ก็ออกบวชเพื่อมุ่งสู่พรหมโลกตามความหวังของบิดามารดาบำเพ็ญภาวนามิข้องแวะกับสตรีใดอีกจนหมดอายุขัยในมนุษยโลก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสชาดกนี้จบแล้วก็ทรงประกาศอริยสัจสี่โดยอเนกปริยาย ภิกษุผู้หม่นหมองเพราะหลงรูปสตรีก็รู้แจ้งในธรรมสามารถบำเพ็ญเพียรต่อไปโดยหมดทุกข์เผาใจอีกต่อไป พระคาถาประจำชาดกอาสาโลกิตทิโยนามะ เวลาตาสังณวิชติสารตาจะปะคัพภาจะสิขีสัพพะคโสยถา ขึ้นชื่อว่าหญิงส่วนมากในโลกไม่รู้จักยั้งพวกนางไม่มีขอบเขตทั้งกำหนัดหนักทั้งขนองเหมือนไฟกินได้ทุกอย่างข้าพเจ้าจักหลีกละพวกนางไปบวชเพิ่มพูนวิเวก ในสมัยพุทธกาลหญิงชรากำเนิดเป็นภิกษุณีชื่อภัททกาปิลานีบิดาของชายหนุ่มกำเนิดเป็นพระมหากัสสปะลูกศิษย์กำเนิดเป็นพระอานนท์ อาจารย์เสวยพระชาติเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า